ที่ลักษณะเช่นนี้ที่กมงปั๊บเคยเคยดำเนินคดีแต่ไม่ได้ดำเนินคดีอย่าตัวแทนอเ่ไม่ะว่าอใจครข้ใจอ่าก็ก็ข้อยหที่ผมบอกนะครับเออ ดีเมื่อสักครู่ยังได้ยินแว่วๆเรื่องความไม่เข้าใจของข้าราชการใหญ่จากที่ท่านอสสแล้วก็ท่านรองพูดนิดน,นึงนะครับข้ด้วยนะข้าไปด้วยเพื่อที่จะเข้าไป,ด,าไปด,ดูแล้วก็พูดคุยนะครับพูดคุยมีอะไรสงสารกันอ่อ

กาแต่ว่าสอบขอนสางคนบางคนนสิก็ีงานสอบสทที่เขาสอบตจะต้องสอบที่หมดนะครับคนนะครับที่มาแข่งนนเดี๋ยวงที่นสอบแล้ว่จเรนต่อไปนะครับ เดี๋ยวสอบกรม่าทำไมนะวันนี้วันนี้ที่มีมันสอบกรรมกีนะครับเยอะไหมครับพี่เยอะไหมเยอะไหมวันนี้นะ่ยังไงค่ะวันนี้เยอะไหมคะเนิ่มเติมอ่าวันนี้จัดทยอยนับอะไยนะสอบเพิ่มเติมนะเพิ่มเติมเพราเมื่อวานเนี่เราสอบได้องทุกรว่าพร้อมเ สะสมเอกสารเนี่ยยังไม่รอดเลยยังมีเอกสารอีกหลายสั่งถ้าเดี๋ยวว่าทยอยมเบื้องต้นมันยิ่งกว่านะประมาณที่สอบไม่แม้ที่แจ้งความแล้วแจ้งทั้งหมดนะแตตอนนี้ยอดอยู่ที่สิบปรคบนสิบปกะคบนเขาเขาแจ้งใครครับแจ้งคนคนเดียวที่คนกลางหรือว่าแจ้งเจ้าของเจ้าของของของเออไอปูทองเลยตอนนี้เขาแจ้งมาสาวรัฐทั้งหมดเลยอ๋อ ตอนนี้ก็เหลือนทานร่วมเวิ์กันบใช่ข้าเหลือรวบรวมอยากถานว่าแบบเช่มโยงตนี้เป็นใครบ้างนะครับตอนนี้บัดข่าวกิ่กี่โมงแล้เร่นนียอ่าสิบโมงสิบโมงสิบโมงนะครับสิประมาสิบโมครับเดี๋ยวก็ต้องทยอยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคงจะทยอยัะมาโอเคดีดีดีเยจะได้เอาภาพบรรากาศ